สวัสดีครับผมหมอพลิตนะครับ ท่าบริหารที่จะแนะนำท่าถัดไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อน่องนะครับ วิธีการยืดกล้ามเนื้อน่องเนี่ยการปฏิบัติทำแบบนี้ขั้นแรกเนี่ย ให้ ยืนนะครับยืนตรงเท้าชิดติดกันนะครับ ปลายเท้าอย่าให้แบะออกแบบนี้ให้ปลายเท้าชิดติดกันเสร็จแล้ว ระยะห่างจากกำแพงประมาณ1ช่วงแขนนะครับ วางมือลงบนกำแพงนะครับ แล้วก็ก้าวขา ข้างที่เป็นข้างที่ไม่ได้ต้องการยืดไปข้างหน้านะครับ ให้พักศีรษะหน้าผากเนี่ยลงไประหว่างมือสองข้างพร้อมทั้งย่อเข่าข้างที่ก้าวมาข้างหน้า เท้าข้างที่อยู่ที่เดิมเนี่ยให้เหยียดเข่าตรงนะครับแล้วพยายามวางส้นเท้าให้ชิดติดพื้นไว้ก็จะรู้สึกตึงใต้น่องนี้ นะครับค้างไว้10ถึง20 30 วินาทีแล้วก็ค่อยๆถอยคืนกลับมาท่ายืนเหมือนเดิม นะครับ จุดสำคัญในการปฏิบัติคืออย่าให้ปลายเท้าชี้ออกนอกเพราะถ้าปลายเท้าชี้ออกนอกจะไม่เกิดความตึงเลยยืดได้เท่าไหร่ก็ไม่ตึงเลยแล้วถ้าหากว่าเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงพอสมควรแล้วอาจจะใช้ การยืนให้ห่างกำแพงมากขึ้น เพราะว่าถ้ายืนใกล้อาจจะไม่รู้สึกตึง ขอบคุณครับ